ขออนุโมทนาเจ้าภาพศรัทธา ผู้รับภาระธุระดูแลคณะ พระคุณเจ้าแม่ชีตลอดจนคณะผู้ปฏิบัติธรรม ทำไมเวลาถวายกล่าวคำถวายภัตตาหารแล้ว ถึงมีพระคุณเจ้ารูปหนึ่งสวดยัคเคพันเตสังโฆปฏิชานาตุ สิ่งนี้ท่านเรียกว่าการอปโลกนกรรม บ้านเราเรียกว่าอุปโลก อุปโลกนี่ภาษาบาลีนี่คำหนึ่ง คนไทยเรามาใช้ไม่ตรงเป้าหมายนี่อปโลกนกรรม คือการที่สวดสมมติขึ้นมา เป็นกรรมทาง ท่านเรียกว่านิตินัย ก็คือเป็นกรรมทางพระวินัย เป็นกรรมทางกฎหมายครับ เวลาที่มีพระวินัยข้อหนึ่งขึ้นมาว่า พระคุณเจ้าพระสงฆ์รูปใดน้อมของสงฆ์มาเป็นของตัวเองต้องอาบัติ ของนั้นเป็นนิสกีพระเป็นปาจิตตีครับเป็นอาบัติ ฉะนั้นเวลาที่กล่าวคำถวายข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายเนี่ยหมายถึงพระสงฆ์ทั้งหลาย ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าข้าแต่ท่านพระอาจารย์สะอาดผู้เจริญ ข้าแต่พระไพโรจน์ผู้เจริญอย่างนี้ไม่ได้จำเพาะเจาะจงเพราะถวายเป็นสงฆ์จึงเรียกว่าสังฆทานทานแก่พระสงฆ์หมู่ใหญ่ พระสงฆ์รูปใดเอามาฉันถือว่าเป็นอาบัติ แม่ชีทานแม่ชีฉันก็เป็นโทษ พระฉันก็เป็นโทษ เพราะว่าส่วนนี้เป็นของสงฆ์ส่วนกลาง จึงมีพระคุณเจ้ารูปหนึ่งท่าน ประกาศตัวขึ้นมาเพื่อขออนุญาตสงฆ์เป็นตัวแทนจำแนกทำหน้าที่แทนพระธรรมวินัย ขอพระสงฆ์ทั้งหลายจงฟังข้าพเจ้า อายังปฐมภาโคมหาเถรัสสะปาปุณติทานอันเป็นมงคล ทานอันประเสริฐเป็นของบริสุทธิ์นี้ที่ทายกทายิกานำมาถวาย ส่วนที่หนึ่งข้าพเจ้าขอแจกแบ่งถวายพระมหาเถระผู้มีพรรษามากกว่าข้าพเจ้า อวเสสาภาคาอัมหากังปาปุนันตุ ส่วนที่สองรองจากนั้นจะได้ถึงแก่ข้าพเจ้า แลท่านผู้มีพรรษาการน้อยกว่าข้าพเจ้าไป ภิกขุจะ ของเหล่านี้ย่อมถึงแก่พระสงฆ์ศีลวันตาจะถึงแม่ชีผู้ทรงศีล คหัตถานันจะถึงแก่ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายปาปูนันตุถึงแก่ ภิกขุนันจะพระสงฆ์ด้วย ศีลวันตานันจะท่านผู้ทรงศีลด้วยแม่ชีด้วยคหัตถานันจะ คฤหัสถ์ผู้ ครองเรือนด้วยยะถาสุขขังปริพุนชันตุย่อมยังประโยชน์สุขให้เกิดขึ้นแก่ของเหล่านั้น คือยังอัตภาพแห่งตน ก็คือสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง บรรเทาอาการหิว แล้วก็ อัตภาพแห่งตนและประโยชน์ท่านก็คือยังประโยชน์คือทำประโยชน์แก่หมู่ชนทั้งหลายหิตายะสุขายะจะยังประโยชน์และความสุขแก่คนทั้งหลายให้บังเกิดขึ้นอย่างนั้นจึงจะเรียกว่าการแจกแบ่งสงฆ์เราพระคุณเจ้าฉันแม่ชีฉันหรือว่าท่านผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมตลอดจนฆราวาสญาติโยมรับประทานไม่เป็นโทษไม่เป็นภัยไม่เป็นอาบัติเพราะพระคุณเจ้าท่านทำหน้าที่แจกแบ่งพระสงฆ์แล้วแจกแบ่งแก่เราท่านทั้งหลายแล้วตามพระธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าท่านทรงบัญญัติไว้อย่างนั้นฉะนั้นขอเราท่านทั้งหลายได้อนุโมทนาสาธุการในทานอันบริสุทธิ์ครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกันนะครับสาธุ สาธุสาธุอนุโมทามิ ครูบาอาจารย์ท่านว่าศีลเป็นเหตุมีสมาธิเป็นผล สมาธิความตั้งมั่นแห่งจิตเป็นเหตุ ปัญญาจึงเป็นผล ปัญญาเป็นเหตุวิมุตติแห่งความหลุดพ้นจากวัฏสงสารจึงเป็นผล ฉะนั้นเริ่มต้นจากความทำที่ถูกต้องเมื่อเราติดกระดุมเม็ดแรกถูกเม็ดต่อไปก็ถูกถ้าติดกระดุมเม็ดแรกผิดเม็ดต่อไปก็ผิดเช่นกันฉะนั้นเมื่อ <coughs> สิ่งใดที่สามารถอนุเคราะห์สงเคราะห์ดูแลกันในพระธรรมวินัยได้ ทานอย่างนี้จึงเป็นทานที่เหมาะสมจึงเป็นทานที่บริสุทธิ์เพราะไม่ติดข้องด้วยพระธรรมวินัยไม่ติดข้องด้วยสิ่งผิดด้วยประการทั้งปวงเมื่อเริ่มต้นถูก สิ่งต่อไปก็จะถูกต่อไปเรื่อยๆอย่างนั้นฉะนั้น <coughs> ทำไมต้องมีการสวดและทำไมที่อื่นไม่สวดบางที่ท่านไม่สวดเหตุผลเพราะว่า ท่านแจกแบ่งกันโดยพฤตินัยก็ไม่ผิดเหมือนกันไม่ผิดแจกแบ่งกันโดยพฤตินัยด้วยพฤตินัยของสงฆ์ก็ไม่ผิดด้วย นิตินัยด้วยอำนาจแห่งพระธรรมวินัยที่พระเจ้าท่านอนุมัติอนุญาตบัญญัติไว้ก็ไม่ผิดเช่นกัน แต่ทำไมเราถึงต้องสวดเวลาที่ มีการกล่าวคำถวายทานเพราะที่นี่เป็นที่พระคุณเจ้าหลายๆประเทศท่านมาศึกษาข้อวัดปฏิบัติ ฉะนั้นจึงต้องสวดขึ้นมาให้เป็นแบบอย่างแนวทางว่าคณะสงฆ์ไทยคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ท่านทำอย่างนี้ข้อวัดปฏิบัติครูบาอาจารย์ท่านพาประพฤติพาปฏิบัติแบบนี้ แล้วก็เป็นที่น่ายินดีว่าสิ่งที่พวกเรากระทำภาคเพียรปฏิบัติให้ท่านเห็นเหล่านั้นพอกลับไปบ้านเมืองของท่านท่านก็ไปประพฤติปฏิบัติตาม อยากเห็นความเป็นสงฆ์ที่เสมอภาคกันอย่างเนี้ยสังฆะคือหมู่สงฆ์สังฆะคือ ชุมชนตัวอย่างชุมชนตัวอย่างอยู่ด้วยความเป็นตัวอย่างแก่ ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายครับวันนี้ขออนุโมทนา รายการดวงตาโครงการดวงตาเห็นธรรมโดยมีคุณแม่ชีอารีชุ่นโกสุมทำบุญ500 บาทคุณแม่ชีบางออนหอมหิรันและเพื่อนครูสมาธิรุ่นที่25สาขา6วัดบางฉลงในทำบุญ200 บาทคุณแม่ชีพิมพ์ใจสว่างโฉมทำบุญ100 บาทคุณแม่ชีเจริญเพิ่มศักดิ์มีทรัพย์ทำบุญ100 บาทคุณแม่ชีนอมแล้วก็อุบาสิกาขวัญผกากันปนาทำบุญ100 บาทหลานคุณแม่ชีทองศรีคือคุณสรายุทธหันษา ทำบุญ100 บาทคุณแม่ชีพัชรันมีกุละและญาติธรรมทำบุญ109 บาทหลานแม่ชีเลี่ยมนายณัฐวุฒิปูกลางดอนทำบุญวันเกิดวันที่6พฤศจิกายน100 บาทคุณแม่ชีสุภาวรรณปานพิมพ์ทำบุญรถโรงเรียนบ้านห้วยน้ำเย็น300 บาทอุทิศส่วนกุศลแก่พี่สาวผู้วายชนคือนางโชครำขอให้ดวงวิญญาณสู่สุคติสัมปรายภพคุณแม่ชีพิมพ์ทำบุญให้ลูก2 คนทุกรายการ200 บาทอนุโมทนาให้คุณนิพัฒน์พงโพงามและคุณพัชราพร สังเกตกิจญาติธรรมของคุณแม่ชีสมหมายสูงสุดโดยท่านอาจารย์กนกพร นิธิสิรินกร ทำบุญถวายภัตตาหารพระคุณเจ้าแม่ชี500 บาทคุณแม่ชีวรัชยาฉิมเรืองทำบุญ100 บาทเพื่อนคุณแม่ชีสุรางคุณธนากร แก้วศรีเนทำบุญรถโรงเรียนบ้านห้วยน้ำเย็น300 บาทคุณแม่ชีโย คุณแม่ชีธนันพรอินปาตะทำบุญรถโรงเรียน500 บาทคุณแม่ชีชุติการพรหมจันทร์ทำบุญรถโรงเรียน300 บาทคุณแม่ชีพยอมกาขาวสีโชคทำบุญครบรอบแซยิด60 ปีข้าวสารไมโล ข้าวสาร50 กิโล50 กิโลนึกว่าไมโลขออภัยครับ 1,680 บาทคุณแม่ชีหนุ่ยกับคุณแม่ชีโนงทำบุญทุกรายการ100 บาทและทำบุญโอนเงินสด 1,650 บาท ลูกสาวคุณแม่ชีหนุ่ยคุณปริชาติคุณปัทมวันมีบุญญาทำบุญ100 บาทคุณแม่ชีนิพาวรไกรวันทำบุญ100 บาทคุณแม่ชีผู้ไม่ประสงค์ออกนามทำบุญรถโรงเรียน100 บาทคุณแม่ชีจันทีจันทาพร้อมครอบครัวทำบุญฐานพระประธานแท่นพระ200 บาทคุณแม่ชีพจนาอุดมพร้อมครอบครัวทำบุญแท่นพระประธาน500 บาทและทำบุญรถโรงเรียน 1,000 บาทคุณแม่ชีผู้ไม่ประสงค์ออกนามทำบุญรถโรงเรียน126 บาทคุณแม่ชีผู้ไม่ประสงค์ออกนาม ทำบุญหนังสือสวดมนต์200 บาทคุณแม่ชีระพีพัฒน์ชื่นสนธิกรทำบุญน้ำดื่ม100 บาทคุณแม่ชีสศิวิมลแทนเพชรทำบุญน้ำดื่ม100 บาท <coughs> คุณแม่ชีนอม คุณขวัญผกากันปนาทำบุญน้ำดื่ม200 บาทคุณแม่ชีบางออนหอมหิรันทำบุญน้ำดื่ม200 บาทคุณแม่ชีสุมนเลี่ยมทองทำบุญน้ำดื่ม100 บาทคุณแม่ชีเพลินพิษพิมพ์ทองทำบุญน้ำดื่ม500 บาททำบุญรถโรงเรียน300 บาทคุณแม่ชีณัฐขวัญดวงกุศา ทำบุญน้ำดื่ม100 บาทคุณแม่ชีเสวยสารมโนทำบุญน้ำดื่ม100 บาทคุณแม่ชีพเยาเก้าสกุลทำบุญน้ำดื่ม100 บาทคุณแม่ชีนอมกระจายจิตทำบุญน้ำดื่ม100 บาทคุณแม่ชีมะลิแสงสว่างทำบุญน้ำดื่ม100 บาทคุณแม่ชีสิริวัลพิบาลทำบุญน้ำดื่ม100 บาทคุณแม่ชีเพ็ญพันธ์เล็กพงศ์ทำบุญน้ำดื่ม300 บาทคุณแม่ชีกรกมลธนเลิศธรรมทำบุญน้ำดื่ม200 บาททำบุญรถโรงเรียน100 บาทคุณแม่ชีสุภาวรรณปานพิมพ์ทำบุญน้ำดื่ม200 บาทหลานคุณแม่ชีจันทีคุณมยุรฉัตรมโนรัตน์ทำบุญ500 บาทคุณแม่ชีพจนาอุดมทำบุญ100 บาทคุณแม่ชีทำบุญน้ำดื่ม100 บาทคุณแม่ชีเปรมทิพย์พุทธสมบัติทำบุญ100น้ำดื่ม100 บาท และรถโรงเรียน100 บาท คุณแม่ชี <coughs> นันทวันนันทเปาระยะทำบุญน้ำดื่ม100 บาทคุณแม่ชีกัลยาด่านหิรัญวัฒน์ทำบุญน้ำดื่ม100 บาทคุณแม่ชีอัญชลีดวงแก้วทำบุญน้ำดื่ม300 บาทคุณแม่ชีเบญจวรรณพุทธ ทำบุญน้ำดื่ม200 บาทคุณแม่ชีนิชนันสมพันธ์ทำบุญน้ำดื่ม200 บาทรถโรงเรียน100 บาทคุณแม่ชีอารีชื่นโกสุมทำบุญน้ำดื่ม500 บาท คุณแม่ชีอิสรีบุญศรีตองอ่อนทำบุญน้ำดื่ม100 บาทคุณแม่ชีวรัชยาฉิมเรือง ทำบุญน้ำดื่ม100 บาทคุณแม่ชีทองศรีหานวิเศษทำบุญรถโรงเรียน100 บาทคุณแม่ชีผู้ไม่ประสงค์ออกนามทำบุญน้ำดื่ม300 บาทคุณแม่ชีธัญพรจันสุขทำบุญทุกรายการ100 บาทคุณแม่ชีธนพรธรรมยอยทำบุญทุกรายการ100 บาทลงทำบุญรถโรงเรียน100 บาทคุณแม่ชีบุญเพียรอยู่ตรงทำบุญน้ำดื่ม200 บาทคุณแม่ชีคุณสายฝน ลาวเลิศทำบุญน้ำดื่ม99 บาทคุณแม่ชีปูปยาโชพิษทพรชัย ทำบุญเป็นส้ม3 ลังคุณแม่ชีสายสุนีเติมสิมสุขพร้อมครอบครัวทำบุญทุกรายการ100 บาทรถโรงเรียน100 บาทฐานพระประธาน200 บาทอุทิศส่วนกุศลให้คุณพ่อประทวนผู้ทองคุณแม่ชีเลี่ยมสายโสภาทำบุญทุกรายการ100 บาทคุณแม่ชีเลี่ยมคุณนวพรเทศยงทำบุญทุกรายการ2 วันวันละ200รวมเป็น400 บาทคุณแม่ชีเบญญาภาธนพัฒน์จารุเดชทำบุญรถโรงเรียน200 บาทคุณแม่ชีณัฐวรรณใจเดชทำบุญน้ำดื่ม600 บาทแล้วก็คุณแม่ชีกนกพรไกสเลอร์ทำบุญน้ำดื่ม500 บาทคุณแม่ชีฤทธาสิทธิเวชไทยทำบุญหนังสือสวดมนต์100 บาทแล้วก็ทำบุญรถโรงเรียน100 บาทรวมเป็นปัจจัยเงินสด 12,385 บาท ปัจจัยเงินโอน 5,679 บาท คุณแสงสากันนะ พร้อมครอบครัวโอนถวายทำบุญภัตตาหารพระคุณเจ้าและแม่ชี เป็นปัจจัย 121 บาท ขอเราท่านทั้งหลายได้อนุโมทนา สาธุการกับท่านเจ้าภาพทุกๆท่านได้พร้อมเพรียงกันนะครับ สาธุ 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 อนุโมทามิ วันนี้เป็นวันพระ <coughs> เป็นวันพระ เป็นวันธรรมสวนะ เป็นวันพระก่อนมาฆบูชา เดี๋ยววันที่ 13 กุมภาพันธ์ ตอนเย็นๆเราจะได้ร่วมกันสวดเมตตาหลวง แผ่อุทิศส่วนกุศลที่พวกเราท่านทั้งหลายได้เพียรกระทำด้วยความยากลำบาก นะ กว่าจะลากสังขารขึ้นมาจากที่นอนได้แต่ละวัน กว่าพระอาจารย์จะพาไปนอนได้ในแต่ละคืน เป็นเรื่องลำบากเหลือเกิน และตอนเช้าก็ต้องใช้เวลาเร่งรีบรีบเร่งเร็วไว ฉันเสร็จก็ต้องรีบล้างภาชนะรีบเข้าห้องเรียนให้ทัน พอบ่ายมาไม่รู้ทั้งจะซักผ้าทั้งอยากจะพักผ่อน ทั้งอยากจะภาวนา พอบ่ายมาจนบ่ายสามบ่ายสี่ยังไม่ได้อาบน้ำเลยตีระฆังอีกแล้วเป็นอะไรก็ไม่รู้ กับระฆังนี่ตีกันเหลือเกินตีมันทั้งวันทั้งคืน <laughs> แล้วก็ <coughs> กว่าจะเย็น วันไหนพอไม่เห็นอาจารย์ไพโรจน์มาเริ่มมีความหวังแล้ววันนี้จะได้นอนกันจะได้นอนเร็วละ ไม่นานอาจารย์ไพโรจน์อาจารย์สะอาดกำลังจะเตรียมประกาศปล่อยอาจารย์ไพโรจน์โผล่มาอ้าวอกหักอีกแล้ววันนี้ ด้วยความยากลำบากอย่างนี้ล่ะทุกๆวัน แต่พวกเราก็เพียรพยายามกระทำไม่หนีหายไปไหนมัคคะปฏิปทาเอกายโนมะโคหนทางนี้เป็นหนทางความพ้นทุกข์นะ เราตามใจความอยากตามใจความสบายมันมาทั้งชีวิตลองมาขัดใจมันมั่ง มาขัดใจ ขัดใจให้ใจมันใสให้ใจมันสะอาดดังนั้นก็มาอยู่ใน ตารางเวลาทำกิจทำการด้วยความยากลำบากอย่างนี้ พอถึงวันฉลองชัยพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงประกาศพระธรรมเทศนาครั้งแรกมีพระอรหันต์เกิดขึ้นมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พร้อมกันใน กลางเดือนสามมาฆบูชาเราจะได้แผ่เมตตาหลวงแผ่เมตตาใหญ่แล้วก็เวียนเทียนบูชาพระคุณพระรัตนตรัยบูชาพระคุณพระแม่ครูบาอาจารย์พวกเรา ในเย็นวันนั้นครับฉะนั้น ก็จะได้เตรียมตัวเตรียมการวันนี้เป็นวันพระก่อนที่เป็นวันพระจริงๆวันพระ15ค่ำ วันพระใหญ่วันที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศสิ่งที่พระองค์ทรงค้นพบครั้งแรกเป็นวันมหัศจรรย์ ทำไมถึงว่ามาฆบูชาเป็นวันมหัศจรรย์ เพราะว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงประกาศ ความเป็น พระสังฆะความเป็นยืนยันความเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงประกาศ เนติปกรณ์เนติบัญญัติเรียกว่าปาติโมกข์ของพระองค์เพื่อให้ชนทั้งหลายเพื่อให้คนทั้งหลายได้รู้ว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงกระทำอะไรอยู่แล้วพระสงฆ์หมู่ใหญ่ทั้งหลายท่านทำอะไรกันอยู่ 1,250 รูปท่านทำอะไรกันอยู่ฉะนั้น ความกรุณาของพระพุทธเจ้านี่แหละจึงเป็นมาตรฐานเป็นแบบแผนให้พวกเราได้ประพฤติปฏิบัติเรียกว่าเป็นวันฉลองชัยเป็นวันมหัศจรรย์ พระสงฆ์ 1,250 รูปมารวมกันเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเป็นวันมหัศจรรย์ คนทุกวันนี้ไม่เข้าใจว่า มหัศจรรย์ยังไงในวันจาตุรงคสันนิบาตนี่ท่านมหัศจรรย์ยังไงถึงเรียกว่าเป็นวันมหัศจรรย์ มหัศจรรย์ตรงที่พระพุทธเจ้า พระองค์ทรงค้นหาวิธีที่จะออกจากห้องมืดๆนี่ ตั้ง20อสงไขย ด้วยแรงกำลังด้วยสติปัญญาของพระองค์ท่านเพียงพระองค์เดียวด้วยนะ เป็นบุรุษเป็นบุคคลมหัศจรรย์เพราะ ห้องมืดๆอย่างเนี้ย ห้องที่เรียกว่าวัฏสงสารที่เรียกว่าภวังคจิต ภวังคะคือองค์แห่งภพเนี่ยกว่าจะหาวิธีการหนทางที่จะผลักประตูออกมาสู่ความเป็นอิสระของจิตนี่ต้องใช้เวลาอย่างน้อยนะ20อสงไขย กว่าจะหาหนทางเจอ ฉะนั้นพอพระองค์หาเจอแล้วพระองค์ยังมีพระกรุณาเมตตาต่อพวกเราทั้งหลาย ยังบอกต่อด้วยนะ สิ่งที่หายากๆสิ่งที่เป็นของที่มีค่าเนี่ยพอหามาด้วยความยากลำบากพระองค์ก็ไม่ได้เก็บไว้เป็นสมบัติของพระองค์เดียวแต่พระองค์ยังเมตตากรุณาและบอกสอนพวกเราด้วยแล้วมีพระสงฆ์ผู้ตรัสรู้ตามพระองค์เป็นอนุพุทธะอีกจำนวนมาก ประชุมรวมกันตั้ง 1,250 รูปนะแล้วก็ยังประทานพระสัทธรรมที่นำพาเป็นนิยานิกธรรมนำออกจากวัฏสงสารได้ ฉะนั้นจึงเป็นวันฉลองชัยจึงเป็นวันสำคัญคนไม่เข้าใจว่าเอ๊ะแค่พระจันทร์เต็มดวงนะพระสงฆ์มารวมกัน 1,250 รูปนะทำไมเป็นเรื่องอัศจรรย์อัศจรรย์ที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงค้นพบสิ่งนี้ต่างหาก แล้วอัศจรรย์กว่าคือพระองค์ทรงสั่งสอนหมู่ชนส่วนใหญ่หมู่ชนหมู่มากให้เห็นธรรมให้ตรัสรู้ตามพระองค์ท่านได้ด้วย แล้วมารวมกันในหมู่ของชุมชนของบุคคลผู้ปราศจากความอยากได้ความใฝ่ฝันความ ตัณหาราคะอุปาทานแล้วมารวมกันนี่จึงเป็นเหตุของความอัศจรรย์อย่างนั้นครับ เป็นเหตุของการของวันประกาศอิสรภาพเป็นวันฉลองชัยฉะนั้นเราท่านทั้งหลายปฏิบัติด้วยความยากลำบากอย่างนี้ล่ะแม้พระพุทธเจ้าท่านก็ปฏิบัติด้วยความยากลำบากยากลำบากกว่าพวกเรานี้ด้วยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้เห็นธรรมผู้ประพฤติธรรมผู้นำพาเป็นผู้นำพวกเราทั้งหลายท่านหาวิธีการด้วยความยากลำบาก นะกว่าจะเป็น หลวงพ่อวิริยังนี่อดนอนตั้ง3 ปี ท่านอดนอนตั้ง3 ปีนะนั่งสมาธิเกิดสับประงกเกิดความง่วงนอนสู้ต่อสู้กับถีนมิทะเอาตะปูตอกไม้หน้าสามจ่อที่หน้าผากตัวเอง กว่าที่จะมาเป็นหลวงพ่อกว่าจะมาเป็นสมเด็จพระญาณวชิโรดมให้พวกเรากราบไหว้สักการะบูชาฉะนั้นท่านผ่านล้มผ่านตายกันมาธุดงค์ สู้เสือมาธุดงค์สู้งูจงอางมาสู้ดงสู้ช้างมาสู้โจรก็สู้มา ไปกับหลวงปู่กงมาพาธุดงค์ไปเจอในประวัติพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์ใดก็ไม่ค่อยได้ยินว่าจะเจอมหาโจรมาปล้น หลวงพ่อก็ได้เจอมหาโจรอุงอย่างนี้ แล้วก็เจอความลำบากยากแค้นสารพัดกว่าจะมาเป็นหลวงพ่อฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่ถือว่ามาเสวยบุญของหลวงพ่อ หลวงพ่อไปกลางกฎสู้เสืออยู่หลวงปู่มั่นท่านให้ไปกลางกฎสู้เสืออยู่ พวกเราก็กางเต็นท์สู้หนาวอยู่เหมือนกัน <laughs> พวกเราก็กางเต็นท์อยู่ในห้อง ขนาด มีกุฏิแล้วนะมีห้องมีหน้าต่างประตูเรียบร้อยหนาวสู้ไม่ไหวเอาเต็นท์เข้าไปกางอีกด้วย ฉะนั้นเนี่ยเราก็ถือว่ามาเสวยบารมีมาเสวยบุญหลวงพ่อจึงเรียกว่าสุขาปฏิปทาขิปปาภิญญา หลวงพ่อค้นหาวิธีการจน หาวิธีที่ประพฤติปฏิบัติได้ง่ายและรู้ทำได้ไวหลวงพ่อทดสอบทดลองประมวลจากตัวองค์ท่านเองจึงมาเป็นวิธีการให้พวกเราประพฤติปฏิบัติเพราะท่านบอกว่าทุกขาปฏิปทาขิปปาภิญญาที่หลวงพ่อท่านกระทำ ท่านต้องเดินธุดงค์แบกกดสะพายบาตรไปสู้เสือสู้ช้างสู้งูจงอาง ไปสู้กับความยากลำบากในหัวใจของตนสู้กับความยากความอยากในใจท่านกว่าจะมาเป็นหลวงพ่อฉะนั้นเราท่านทั้งหลายจึงถือว่าเป็นช่วงโอกาสเวลา เป็นช่วงเวลาที่เราท่านทั้งหลายได้มาเสวยเอาบุญเอาบารมีหลวงพ่อจึงกล้าประกาศว่าเป็นสุขาปฏิปทาขิปาภิญญาเพราะไม่ต้องไปสู้เสือสู้ช้างอย่างหลวงพ่อแล้วเราสู้แค่ความหนาวกับสู้กับผ้าห่มกระชากผ้าห่มดูดวิญญาณ เอาตัวเองออกจากผ้าห่มได้เนี่ยมันช่างยากเย็นเหลือเกินแต่ละวันแล้วสู้กับหมอนนุ่มๆเนี่ยนะ อย่างนั้นนะเราสู้เหมือนกันแต่เราสู้กับตัวเองท่านจึงเรียกสิ่งนี้ว่าสุขาปฏิปทาขิปาภิญญาครับ เอาลำดับนี้จะได้นำพาคณะแม่ชีศรัทธาได้ให้พรเนาะได้ให้พรคณะศรัทธาผู้ที่เดินทางมาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาถวายภัตตาหารขออนุโมทนาเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทุกท่านบุญใดกุศลใดที่ปวงอาตมภาพได้อบรมบำเพ็ญกระทำมาด้วยความยากลำบากนั้นให้เจ้าภาพศรัทธาทุกท่านได้มีส่วนในอานิสงส์แห่งการกระทำเสมือนท่านได้ทำได้บำเพ็ญด้วยมือทั้งสองของท่านได้มีอานิสงส์ทุกสิ่งทุกอย่างไป รัตนัตยานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยรัตนัตยเตชะสาด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัยกตปุญญานุภาเวนะด้วยอานุภาพคุณงามความดีบารมีธรรมในท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรและอำนาจแห่งการประพฤติปฏิบัติของพระคุณเจ้าตลอดจนแม่ชีและผู้ทรงศีลทุกๆท่านจงเป็นมหันตเดชานุภาพส่งเสริมน้อมนำให้เจ้าภาพทั้งหลายจงเป็นผู้มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติคุณสารสมบัติความปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรมนำมาซึ่งความสุขแก่ท่านแก่ครอบครัวของท่านแก่สังคมและสายงานของท่านแล้วไซขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแด่ท่านในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อยะถาวาริวหาปุราปาริ
ปุเรนติสาคารัง
เอวะเมวะอิโตทินัง
เปตานังอุปกัปปติอิจิตัง
ปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจตุสัมเบปุเรนตุสังกปาจันโดปนารโสยะธามณิโชติ
โสยะถา
สัมบินติโยวิวัจจันตุสัมปโรโควินัสตุมาเตภาวะตวันตารายโยสุขีดีคายุโกภวะสัมบิติโยวิวัจจันตุสัมปโรโควินัสตุมาเตภาวะตวันตารายโยสุขีดีคายุโกภวะสัมบิติโยวิวัจจันโตสัมปโรโควินัสตุมาเตภาวะตวันตารายโยสุขีดีคายุโกภวะอาภิวาดนาสิริสานิจังวุธาปจายโนจาตารโอธรรมาวัฏันติ
อายุวันโนสุขัง
ภาลังอาดาสิเมอากาสิเมยาติเมตาสกา
จะเม
เปตานังดากินันดัชชาปุมเปกตามนุสรังนาหิรุนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามัทายาเอวังติทันติยาตโยอายัญจะโคดากินาดินนา
สังฆมิสุปฏิติกา
เดกรตังอิตายัสสะทานาโสปกปติโสยติธัมโมจะอายังเนดัสสิโต เปตานาโปชาจกตาอุราลาบาลัญจาบิโกนังมโนปรินังตุเมหิปุญญังปัสสุตังอนาปกัน ภวตุสัพพมังค รัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สัพพพุทธานุบาเวนะสดาโสติภวันตุเตภาวตุสัพพมังคาระราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุบาเวนะสดาโสติภวันตุเตภาวตุสัพพมังคาระราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุบาเวนะสดาโสติภาวัน
ตุเต
ปฏิสังขายโยนิโสปินดาปาตังปฏิเสวามิเนวดาวายานามาทายนามันดานายานาวิโภสนายายาวาเดวาอิมัสสกายาสักติติยาปนายาวิหิง
สุปาราธิยา
พระมจาริยาโนกาหายาอิติปุรานันจเวดานังบริหังคามินาวัน ดานังนาอุปาเดสามิยาตาราจเมบาวิสติอนวัจตาภาสุวิหารโรจา ติ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ยะถาสุขังปริพุนชทะ ภัตตาหารอันเป็นมงคลทั้งปวงนี้ที่คณะพระคุณเจ้าเมชีผู้ทรงศีลผู้ปฏิบัติธรรมได้พิจารณาแล้วขอญาติโยมเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทั้งหลายจงนำไปบริโภคเพื่อยังอัตภาพแห่งตนให้สมบูรณ์พร้อมและยัง ประโยชน์ท่านให้บริบูรณ์เถิ
สาธุครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคณะปวงศรัทธาสาธุชนทุกท่านได้ไหว้พระพร้อมกันนะครับ
ด